สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องความสัมพันธ์ ของหน่วยวัดน้ำหนักนะคะ ก็คือการชั่งนั่นเอง ซึ่งจะมีหน่วยเป็น กิโลกรัม กรัม หรือไม่ก็ขีดนะคะ ก่อนอื่น ครูนะคะให้นักเรียนท่องจำการเทียบตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่งเมตริกตันหรือตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม และ หนึ่ง ถังเท่ากับ สิบห้า กิโลกรัมนะคะ ด้านนี้ที่มีเลขหนึ่งทั้งหมดนะคะ เราจะถือว่าเป็นหน่วยใหญ่ ส่วนด้านนี้นะคะ ตัวที่มาเทียบกันเนี่ยนะคะ เราจะถือว่าเป็นหน่วยย่อยหรือหน่วยเล็กนะคะ ครู อยากให้นักเรียนท่องจำ การเทียบตรงนี้ก่อน ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง หน้าหนึ่งร้อยแปด สามจุดหก เมตริกตันเท่ากับกี่กิโลกรัม วิธีคิดนะคะ เมตริกตันตัวนี้ก็ใส่หน่วยลงมานะคะ เท่ากับก็ใส่ลงมา คำถามถามว่าเป็นกี่กิโลกรัมก็ใส่ด้านนี้นั่นเอง หลักการก็คือถ้าคำถามถามอะไรเอาหน่วยตรงคำถามมาใส่ด้านขวามือ ซึ่งมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลาง ด้านนี้จะเป็นด้านซ้าย เท่ากับอยู่ตรงกลาง ด้านนี้ก็จะเป็นด้านขวา คำถามถามอะไรนะคะ เอาหน่วยของคำถามมาใส่ด้านขวามือนะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวที่เทียบ จำได้ไหมคะ หนึ่ง เมตริกตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม แล้วเราก็มาเทียบ สามจุดหก เมตริกตันเท่ากับ ดูตรงนี้ดีๆนะคะ สามจุดหก เหมือนเดิม ตัวนี้ให้มันเป็นตัวหารส่วนหนึ่งนะคะ คูณกับ หนึ่งพัน นะคะ ตัวนี้ก็เท่ากับ สามพันหกร้อย กิโลกรัม ตอบเป็นเลขไทยค่ะ ทีนี้ลองมาสังเกตดูดีๆนะคะ เมตริกตันทำให้เป็นกิโลกรัมก็คือหน่วย ใหญ่ไปเป็นหน่วยเล็ก เราจะใช้หลักการคูณนั่นเองนะคะ คำตอบก็จะได้ สามพันหกร้อย มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ข้อที่สาม สี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่ากับกี่ขีด วิธีคิดนะคะ ก่อนอื่นไปทบทวนความจำกันก่อน หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนะคะ มาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ กรัมใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เท่ากับอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ขีดซึ่งเป็นคำถามก็อยู่ด้านขวามือนะคะ หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะสลับเอาซ้ายไปขวา เอาขวามาอยู่ซ้ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือกรัม เราก็ต้องเอาหนึ่งร้อยมาอยู่ตรงนี้ เท่ากับตรงนี้คือขีดก็คือหนึ่งขีดตรงนี้นะคะ สลับซ้ายไปขวาขวามาซ้ายได้นะคะ มีค่าเท่ากัน จากนั้นคำถามถามว่า สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับดูดีๆนะคะ ตรงนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ก็เป็นตัวเดิม ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ก็มาเป็นตัวหารคูณด้วยหนึ่งคือด้านนี้นะคะ เท่ากับ ก็เหมือนกับเอา สี่ร้อยห้าสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง ได้ สี่จุดห้า ขีด ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ทีนี้ถ้าพิจารณาดูแล้ว กรัมไปเป็นขีด ก็คือหน่วยเล็กไปเป็นหน่วยใหญ่ เราจะใช้วิธีการหารนั่นเอง ตรงนี้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ หาร หนึ่งร้อย นะคะ มาดูบทสรุปค่ะ บทสรุปก็คือถ้าทำหน่วยใหญ่ไปเป็นหน่วยเล็กจะใช้หลักการคูณ และถ้าทำหน่วยเล็กให้ไปเป็นหน่วยใหญ่ก็ใช้หลักการหารนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูฝากทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยแปด นะคะ ข้อที่เหลือ จากนั้นให้นักเรียนใช้ความรู้นะคะ ในเรื่องนี้ไปทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเก้า ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ครูก็ขอสวัสดีนะคะ นักเรียนอย่าทำ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ บ๊ายบายค่ะ